สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวละครที่ผมเล่นอยู่นะครับปกติแล้วจะเห็นผมเนี่ยเล่น Assassin ใช่ไหมครับแต่ว่าตอนนี้นะฮะผมเปลี่ยนมาเล่นตัว Blacksmith เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับใครที่จะดูนะครับว่าผมใส่อะไรบ้างนะครับก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับไป สำหรับตัวละครตัวนี้นะครับที่ผมเล่นอยู่นะครับก็จะมีของทองค่อนข้างที่จะเอ่อครบเลยนะครับแต่ว่าที่ผมขาดก็คือขาดโล่ Orc Lord นะครับที่ผมอยากได้นะแต่ว่ามีโล่โรสชิลอยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมอ่ะ ก่อนที่เราจะไปพูดนะครับมาดูที่เรื่องของเสื้อผ้ากันเลยแล้วกันนะครับผมเนี่ยใส่วาคารี่อยู่นะครับซึ่งถามว่าเอ่อมันดีกว่าเมอร์ฟี่ไหมวาคารี่นะครับมันดีกว่าเมอร์ฟี่อยู่แล้วในขณะที่เราเนี่ยเอาไปใช้สู้กับพวก monster บอสอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ในจังหวะที่ฟาร์มลงดันด้วยแต่ว่าเมอร์ฟี่นะครับต้องแยกกันก่อนนะครับเมอร์ฟี่เนี่ยใช้สำหรับ damage ที่ PVP เท่านั้น PVP เนี่ยย่อมาจาก Player versus Player แปลว่า Player นะครับซัดกับ Player นั่นเองหรือว่าสู้กับ Player นั่นแหละเอาง่ายๆนะครับเป็น damage ที่ได้รับจากผู้เล่นเท่านั้นถ้าเราเอาไปใช้สู้กับ monster นะครับรับรองว่ามันไม่ดีแน่นอนอ่าประมาณนี้นะครับเอาไว้สลับกันทำ preset ไว้สองเซตนะครับผมเป็นเซตฟาร์ม PVP Guild War อะไรก็ว่าไปนะครับ ส่วนประดับนะครับใช้เป็นประดับ strength นะครับตอนนี้ยัง enchant ไม่ได้เยอะมากนะก็ใส่เป็นการ์ดนางเงือกแค่หนึ่งใบในส่วนของเครื่องประดับนะครับการ์ดนางเงือกเนี่ยยังขาดอยู่นะครับเป็นประดับ strength นะครับบวกหกอัปเกรดยี่สิบห้านะ อีกครั้งหนึ่งครับก็เช่นเดียวกันแต่ว่าก็ขึ้น enchant ธาตุมาแล้วนะครับว่าจะ enchant ธาตุไฟก็ยังไม่ได้ enchant อะไรมากมายนะครับส่วนการ์ดก็ยังไม่ได้เติมนะอ่ะเหมือนกันครับบวกหกอัปเกรดยี่สิบห้านะครับ แล้วก็ทาริสนะครับอัปเกรดยี่สิบห้าบวกเจ็ดนะครับเป็นลูกแก้วสีเขียวพี่ครับทาริสสีเขียวเนี่ยนะครับแล้วก็ก้ามปูอันไหนดีกว่ากันนะครับก้ามปูเนี่ยนะครับผมมองว่ามันจะต้องบวกเยอะมากๆเลยมันถึงจะเอ่อลด cooldown ค่อนข้างที่จะเยอะมากเช่นเดียวกันนะครับเยอะกว่ามากถ้ามันบวกเยอะนะอ่ะแต่โดยรวมแล้วถ้าเราเล่น Blacksmith นะครับที่สุดจริงๆคือทาริสต้องเป็นทาริสเจาะเกาะนะครับผมแล้วก็ใส่กับโล่ Orc Lord นะครับที่เป็น cooldown นะอ่าส่วน enchant นะครับผมก็ยังไม่ได้ enchant อะไรนะครับต้องบอกก่อนว่าเอ่อ ไอ ดี นี้เนี่ยผมไม่ได้ซื้อของทองมาเองนะผมเป็นคนที่สานต่อ ไอ ดี นี้เจ้าของ ไอ ดี เก่าเนี่ยนะครับเขาได้ทำของทองไว้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยแต่ผมก็นำมาบวกเองนะครับผมบวกหกบวกเจ็ดบวกหกอะไรพวกนี้แหละนะครับอ่ะ โล่ใส่เบโลโรสชิลนะครับอ้าวพี่ครับทำไมพี่ไม่ใช้โล่โบนัสทำไมใช้เป็นพีเพนอ่าพีเพนเนี่ยเอาไว้ตีคนค่อนข้างที่จะแรงมากกว่าพี damage โบนัสเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมเน้นตีคนตีพีทอะไรก็โล่นี้เลยนะครับตอบโจทย์มากอ่ะบวกหกนะครับอัปเกรดห้าการ์ดใส่เป็นบิ๊กฟุตนะครับอัปเกรดเนี่ยนะครับก็ดัน strength ขึ้นมาเอ่อค่อนข้างที่จะสูงแล้วนะครับใกล้จะสิบแล้วนะครับผมส่วนขวานะครับผมก็ใช้เป็น Battle Axe นะครับสะสม damage นะครับคือเวลาที่เราตี damage นะครับใส่ตัวไหนซ้ำๆเนี่ยนะครับมันจะเพิ่ม damage ขึ้นมานะครับผมค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับบวกหกนะครับอัปเกรดห้าแล้วก็ Enchant Strength เหมือนกันเลยใส่การ์ดบิ๊กฟุตสองอันนะครับผมในส่วนของ costume นะครับใส่เป็นหัวนะครับ Deviling นะครับอ่าใส่การ์ด Equip นะครับบวกสิบสองนะครับส่วนตานะครับยังไม่มีการ์ดส่วนของปากก็ยังไม่มีนะครับอ่ะมีการ์ดอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ยังไม่พูดไปในส่วนของรองเท้านะครับนั่นก็คือการ์ดมิดเทสนะครับการ์ดนี้จะเป็นการ์ดบอสซึ่งได้รับ damage จาก monster ขนาดกลางลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์เอาไว้ตีพวก monster นะแต่ว่ามันไม่นับคนนะครับอ่าแล้วก็อีกการ์ดหนึ่งนะครับนั่นก็คือการ์ดพาซาน่านะครับอันนี้จะได้รับ damage จากพวก monster นะครับลดลงพวก neutral พวก shadow พวก wind นะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับ Shadow Costume นะครับ Shadow Costume เนี่ยผมยังเป็นเลเวลสองอยู่เลยรอที่จะอัพเป็นเลเวลสามเร็วๆนี้นะครับจะเป็นยังไงเนี่ยก็เดี๋ยวจะมาอัปเกรดให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับสำหรับ Shadow Costume เนี่ยนะครับเพื่อนๆถามว่าพี่ status เนี่ยอัพอะไรดีนะครับจะอัพอะไรดีอัพอะไรก่อนดีต้องบอกก่อนว่าถ้าน้องๆนะครับผมหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยนะครับ ทำ Shadow มาประมาณหนึ่งแล้วจะเริ่มเข้าใจนะครับว่าเรานะครับจะต้องอัพทุกอย่างอยู่ดีแต่ว่าเรียงลำดับของมันเนี่ยเอ่ออะไรก่อนนะครับอ่าลำดับของมันนะครับมาดูเรื่องที่เราจะต้องได้ damage จากมันแบบเยอะมากเลยว่าคุ้มจริงๆนั่นก็คือพวก strength หรือว่า P-Pen Haste อะไรประมาณนี้ครับแต่สุดท้ายก็ต้องอัพหมดอยู่ดีเนาะไม่เรียงลำดับให้ละกันเพื่อนๆก็นึกกันเองนะครับว่าอันไหนมันได้ดีมากที่สุดนะครับผมอ่าเพราะสุดท้ายก็ต้องอัพหมดนะครับไม่มีใครอัพเลเวล Shadow แบบว่าเลเวลหกเลเวลเจ็ดแล้วพวก status เนี่ยนะครับยังไม่ได้อัพใช่ไหมล่ะอ่ายังไงก็ต้องอัพเพราะว่าพวกเศษวัตถุดิบเนี่ยมันหาได้ง่ายไม่ว่าจะเป็นเอ่อศึกชิงชัยลง Auto World Gate เค วี เอ็ม นะครับ Guild War อ่าประมาณนั้นครับ อ่าส่วนเรื่องสกง skill เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถไปดูได้ในอีกคลิปหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ในตอนที่จบคลิปแล้วกันนะครับผมส่วน life skill นะครับก็จะมีเลเวลหกนะครับตกปลาขุดแร่เลเวลเจ็ดเก็บเกี่ยวเลเวลเจ็ดครับสัตว์เลี้ยงเลเวลหนึ่งใช้เป็น slime อยู่นะครับแล้วก็น้องหมาตอนนี้ Fairy Rabbit ยังไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ประดิษฐ์เลเวลสองนะครับตัวนี้เป็นตัวหลักนะครับไม่ได้ทำประดิษฐ์เลยแล้วก็หลอมเลเวลหกครับปรุงอาหารเลเวลหนึ่งอ่าประมาณนี้ครับตอนนี้ก็เร่งที่จะทำอัปเกรดนะครับอ่าเป็นขั้นสี่แต่ก็เอาไว้ที่หลังสุดเลยน่าจะไปเร่งในเรื่องของ Enchant แล้วก็หาการ์ดให้ครบก่อนนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีการ์ดเนี่ยน่าจะ เค วี เอ็ม ไม่ได้ไม่สนุกเลยแล้วก็จะดันในเรื่องของ strength เพื่อที่จะได้ดัน damage ได้ดีมากที่สุดนะถามว่าทำไมพี่ไม่เอาอัปเกรดก่อนไม่เอาอัปเกรดเลเวลสี่ก่อนอัปเกรดเลเวลสี่เนี่ยเราจะต้องทำทุกส่วนเลยใช่ไหมครับมันถึงจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะดังนั้นอัปเกรดเลเวลสี่เนี่ยมันเริ่มที่จะเหนื่อยแล้วดังนั้นผมน่าจะไปดัน enchant ก่อนนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครของผมนะครับสำหรับใครที่จะอยากรู้อะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับอันนี้ผมทำขึ้นมาเพื่อคนที่จะอยากรู้ตัว blacksmith โดยเฉพาะเลยนะครับสำหรับตัวที่ผมเล่นอยู่โอเคครับไม่มีอะไรมากเนาะเพื่อนๆสำหรับใครที่อยากจะสอบถามอะไรเกี่ยวกับของ blacksmith นะครับถ้าเป็นของฟ้าหรือว่าของขาวผมจะใช้อะไรยังไงดีไปดูไลฟ์ได้นะครับทุกวันเวลาเลยก็มีตั้งแต่เที่ยงจนถึงบ่ายสองแล้วก็สี่โมงถึงหกโมงเย็นสองทุ่มจนถึงสี่ทุ่มนะครับมีทุกวันนะถ้าไม่มาวันไหนนะครับจะบอกทาง YouTube แล้วก็ Facebook เองนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับผม